ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Black Clover M นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของระดับความเก่งกาจของตัวละครในคลาสต่างๆครับผมในตัวละครซีซั่นแรกนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมนะต้องบอกไว้ก่อนว่าเมื่อเกมเปิดให้บริการปุ๊บเนี่ยการที่เราจะมีตัวละครตามที่เราต้องการครับผมนะมันคงเป็นไปที่ถือว่ายากมากๆนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยการที่เราจะทุ่มทรัพยากรครับผมนะให้กับตัวละครที่เรามีอยู่นะครับผมนะก็ต้องเลือกดีๆนะครับว่าเราควรจะทุ่มให้ตัวละครตัวไหนดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะรู้นะครับผมในส่วนของความเก่งกาจของตัวละครนะครับผมนะในแต่ละตัวในซีซั่นแรกนะครับโดยคลิปนี้ครับผมนะจะแบ่งระดับครับผมนะค่อนข้างถือว่าชัดเจนว่าเฮ้ยตัวละครในคลาสเนี้ยความเก่งกาจอยู่ประมาณไหนนะครับผมและก็มีใครบ้างนะครับนะอ่ะว่าแล้วก็ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับผมนะผมขออธิบายก่อนนะในส่วนของความจำเป็นในการจัดปาร์ตี้แต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับนะโดยการจัดปาร์ตี้ครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมนะก็คือหนึ่ง Attacker ครับผมควรมีขั้นต่ำอย่างน้อยหนึ่งตัวอยู่แล้ว หรืออาจจะมีสองตัวก็ได้ในส่วนของปาร์ตี้นะครับนะและเช่นเดียวกันครับผมรองมาก็คือตัวของ Defender นะครับนะ Defender เนี่ยเราควรจะต้องมีนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ทีมเราของเราอึดขึ้นเยอะมากๆนะครับผมนะส่วน Supporter กับ Debuffer นะครับผมนะก็ควรจะน้อยมีหนึ่งตัวครับผมนะจะเป็นใครก็ได้ครับผมนะจะเป็น debuff ก็ได้หรือจะเป็นในส่วนของ support ก็ได้ครับผมควรจะมีอย่างน้อยค่าต่ำหนึ่งตัวนะครับนะและในสุดท้ายก็คือตัวของ healer healer เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนครับผมว่าการใช้งานช่วงต้นเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงแต่หลังๆก็ถือว่ามีความสำคัญมากๆยังไงก็พอเล่นไปได้พักหนึ่งก็ควรจะเลือกปั้นขึ้นมานะครับ เอาละเมื่อเราทำการเข้าใจในส่วนของความเก่งกาจของตัวละครนะครับผมนะในแต่ละระดับคลาสเรียบร้อยแล้วครับผมนะเราก็น่าจะรู้แล้วว่าเฮ้ยตัวละครที่เรามีตอนนี้เราควรจะปั้นอยู่แค่ไหนนะครับและควรลงทุนแค่ไหนนะเอาละมาเริ่มจากอ่า attacker ครับผมนะในแต่ละสีแต่ละสีก่อนครับผมนะโดย top top ครับผมของ attacker ของสีฟ้านะครับผมนะก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับผมก็คือตัวแรกครับผมก็คือ อ่าคาโตะนะครับผมนะแล้วก็ตัวถัดมานะครับผมนะก็จะเป็นตัวของยามิฟ้านะครับผมนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่โหดมากโดยเฉพาะตัวของคาโตะครับผมนะจะเป็นตัวที่โดดเด่นมากในเรื่องของการเอาไว้ตีบอสนะครับนะส่วนยามิฟ้าก็โดดเด่นครับผมในเรื่องของการลง arena นะครับนะ ถัดมานะครับผมก็คือตัวในส่วนของยามิแดงครับผมนะตัวนี้เลยนะครับยามิแดงเนี่ยจะดีกว่าแอสตาแดงนะครับผมนะตรงที่ว่ามี skill โจมตีออนะครับผมนั้นก็เลยทำให้เล่นง่ายกว่าแอสตาแดงแต่แอสตาแดงนะครับผมนะบอกไว้ก่อนเลยว่าเราสามารถเอาไปตีบอสนะครับผมนะบอส target เดียวเนี่ยถือว่าโหดมากนะครับนะดังนั้นที่เอายามิแดงขึ้นมาอยู่เหนือแอสตาแดงก็เหตุผลง่ายๆครับผมมีตีออสั้นๆนะครับนะมันจะทำให้เราสามารถเล่นธรรมดาหรือเล่นผ่านด่านก็ถือว่าง่ายไปทั้งคู่นะครับผมนะและก็สุดท้ายครับผมก็คือตัวของเฟโกเลออนเป็น top damage สีเขียวครับผมในส่วนของซีซั่นแรกนะครับนะส่วนที่เหลือครับผมนะก็เป็นตัวละคร rank A นะครับนะก็ถือว่าโอเคใช้งานได้ระดับหนึ่งนะครับนะถ้าเกิดเราต้องการเอาไปตีทางเฉพาะถีครับผมนะก็สามารถปั้นตัวละครตัวนี้เอามาใช้แก้ขัดไปก่อนก็ได้นะครับนะหรือจะ รอดูในส่วนของซีซั่นถัดไปก็ได้ถ้าเกิดเราไม่อยากจะเปลืองของมากมายนะครับนะดังนั้นนะครับผมนะถ้าเกิดเราขาดตัวละคร rank S ในส่วนของคลาส Attacker ครับก็ปั้นตัวละครนะครับผมนะระดับ A ครับผมนะของคลาส Attacker ตัวอื่นแทนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะทีนี้เราผมขอข้ามไปส่วนของระดับ Defender Class เลยกันครับผมนะ Defender Class ครับผมนะ top top นะครับผมนะก็จะมีมานะครับผมนะเวลโต้นะครับผมแล้วก็ลาดีสนะครับนะถือว่าเป็น top ครับผมของ Defender Class S นะครับผมในส่วนของซีซั่นแรกเลยครับนะโดยเฉพาะตัวของหนูมานะครับผมนะค่อนข้างจะถือว่าเป็นตอบรับได้ดีมากเพราะว่าเอาไปใช้งานกับตัวของโลตัสได้ครับผมนะก็ถือว่าโหดมากเลยครับนะส่วนตัวของเวลโต้กับลาดิสนี่ก็เป็นตัว top ดีๆครับผมในส่วนของซีซั่นแรกนะ อ่ะต่อไปครับผมในส่วนของ debuffer นะครับผมนะก็จะมีหลักๆก็จะมีในส่วนของตัวอ่าโลตัสนะครับผมนะชอลอตนะครับผมแล้วก็เดบรานะครับผมนะซึ่งเป็นตัวที่ถือว่าโอเคมากนะครับนะโดยเดบราเนี่ยผมขอ fix นิดนึงครับผมนะจะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องของการเอาไปตีบอสได้นะแต่ arena ก็ถือโอเคนะครับนะโดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างจะชอบตัวของเดบรามากกว่าตัว เอส อาร์ ได้ซ้ำนะครับนะเพราะว่า skill หลายๆอย่าง skill ลดเกราะที่ถือว่าโหดมาก skill transform ที่ถือว่าดีมากๆครับผมนะแต่ก็การใช้งานก็คงต้องมีการ set skill นิดนึงนะครับนะไม่สามารถเล่นมัวซัวได้นะครับผมนะตรงข้ามกับโลตัสนี่คือโกงทุกอย่างนะครับผมนะยอมรับว่าโลตัสนี่ถือว่าโกงมากๆเลยในส่วนของตัวละคร debuffer ของสีฟ้านะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวคลาสที่สูงมากๆเลยครับนะต่อไปครับผม supporter นะครับผมนะโอ้โหต้องบอกเลยว่า support นี่แต่ละตัวแต่ตัวก็ถือว่าโหดทั้งนั้นนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัววิลเลียมนะครับผมนะ support สีฟ้านะครับผมนะอ่าลูกพี่ซินลันนะครับผมนะซึ่งเป็นตัวเร่งที่ดีมากนะครับผมนะและก็ support สีเขียวนะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าจะ support ไหนก็ตามก็ถือว่าโหดทั้งนั้นเลยนะครับนะเรียกว่าซีซั่นแรกนี่คือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ debuffer นะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของ supporter ครับผมนะเซตแรกยุคแรกนี่ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับนะแต่ถ้าเกิดเทียบกันแล้วเนี่ย debuffer สีแดงกับ supporter สีแดงนะครับผมนะผมว่า supporter สีแดงดูน่าสนใจน่าใช้มากกว่า debuffer ของสีแดงอีกนะ อ่ะโอเคนะครับคือต้องบอกว่าสีฟ้านี่คือตัว top top ที่อยู่สีฟ้ากันเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมนะครับผมโลตัสเอ้ยนะครับนะหรือจะเป็นในส่วนของมานะครับผมนะหรือจะเป็นในส่วนของตัวอ่าไคโตะนะครับผมหรือยามิฟ้านะครับผมนะดังนั้นช่วงต้นๆเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเกิดใครมีโชคครับผมนะเปิดหาตัวละครฟ้าจัดทีม top top นะครับผมใช้ยาวๆอันนี้ทำได้เลยนะครับนะส่วนสีแดงนะครับผมนะตัวที่ผมแนะนำนะครับผมนะก็จะมีใครบ้างก็ไม่ว่าจะเป็นยามิแดงแอตตาแดงก็ถือว่าผ่านทั้งคู่นะครับนะส่วนในส่วนของคลาส Defender นะครับผมนะอนาคตมีใครแทนไหมนะครับผมนะก็ไม่ได้แย่นะครับผมนะในส่วนของคลาส Defender นะครับผมสีแดงเนี่ยก็ตัวบอกไว้ก่อนว่ามันจะมีแอสตาแดงครับผมที่เอามาแต่จะบอกครับผมว่าตัวของเวลโต้ก็ไม่ได้แย่นะครับผมนะก็ถือว่าโหดเหมือนกันสามารถปั้นและก็ใช้ได้ยาวเหมือนกันนะครับนะในส่วนของคลาส debuffer นะครับผมนะ debuffer เนี่ยอันนี้ต้องขอไว้ก่อนว่าตัวของชาร์ลอตเนี่ยอาจจะไม่ค่อยใช้งานได้ยาวสักเท่าไหร่นะครับนะแต่ดูๆแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับนะใครต้องการจะปั้นก็โอเคครับนะก็ถือว่าใช้ได้ได้ดีอยู่ ส่วน healer นะครับผมนะก็อย่างที่บอกไปครับผมนะว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะถือว่ามีน้อยนะครับนะอย่างน้อยเนี่ยก็จะมีตัวของแชมี่นะครับผมนะแล้วก็มา ตัวของโมซ่านะครับทั้งสองตัวเลยก็เลือกเอาตามใจชอบนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถปั้นและลงทุนได้ตามสบายนะครับนะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมในส่วนของระดับตัวละครครับผมนะในส่วนของซีซั่นแรกนะครับผมนะใครเลือกปั้นอะไรครับผมนะก็เลือกดีๆนะครับนะเพราะว่าซีซั่นแรกเนี่ยก็จะมีตัวละครอยู่ประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดมีมากกว่านี้เดี๋ยวทางเราจะมาอัปเดตครับผมทีหลังกันละกันนะครับนะอ้อเพิ่มเติมไปละกันอีกนิดนึงนะครับผมในส่วนของพวกตัวละครคลาส B นะครับผมนะโดยคลาส B เนี่ยผมไม่ค่อยจะแนะนำให้รีบปั้นเท่าไหร่นะครับผมนะแนะนำว่าถ้าเกิดจะใช้ตัวละครคลาส B เราปล่อยผ่านดีกว่านะเพราะว่าช่วงต้นทรัพยากรจะมีน้อยนะครับผมนะถ้าเกิดเรามีทรัพยากรเยอะโอเคก็อาจจะมาปั้นครับผมเพื่อเอาค่าบอลตัวละครเหล่านี้นะครับผมนะเพื่อที่จะได้เอาของไปอัพตัวละครตัวอื่นได้นะครับนะก็จะประมาณนี้ไป อ่ะโอเคนะครับนะก็น่าจะสรุปคร่าวๆครับผมในส่วนของตัวละครหน้าปั้นช่วงต้นนะครับผมนะความเก่งกาจของแต่ละคลาสประมาณนี้ในส่วนของตัวละครซีซั่นแรกครับขอขอบคุณที่รับฟังกันจนจบหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ